ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดไอ้ซุง Happy birthday
มากมึง ผมว่าเยอะมาก เวอร์เกิน ผมไม่เคยเห็นใครแบบว่าใส่เยอะขนาดนี้เลยเฮ้ย
สุขสันต์วันเกิด
น่ารัก
ซ้อการ์ดใจปล้ำหอบเงินเซอร์ไพรส์ซุงศตาวิน หนึ่งล้านบาท เฮลั่นไม่เคยมีใครเปย์หนักขนาดนี้ ถือว่าเป็นคู่รักยูทูบเบอร์อีกคู่หนึ่ง ที่แฟนคลับให้ความสนใจอยู่ไม่น้อย นั่นก็คือคู่ของซุงศตาวิน และการ์ดหรือแฟนๆเรียกว่าซ้อการ์ดสาวสวยหน้าหวานที่มีดีกรีไม่ธรรมดา นางแท่นเป็น ซี อี โอ ผลิตภัณฑ์เสริมความงาม อย่าง Love Potion อีกทั้งยังเป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ใน TikTok ที่ล่าสุดเป็นที่รู้จักกันมากในประเทศไทย และโด่งดังไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน เพราะมีคอนเทนต์ที่ทำให้โดดเด่นไม่ซ้ำใคร จนเธอมีแฟนคลับติดตามมากกว่า เจ็ดจุดล้าน follower และทั้งคู่มักจะโชว์ความกวน ความหวาน ความน่ารัก ในแบบฉบับคู่รักยูทูบเบอร์โดยแฟนคลับที่ติดตามไลฟ์สไตล์ของทั้งสองคนก็ชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งในวันสำคัญต่างๆ ทั้งคู่ก็มักจะเปย์ของขวัญให้แก่กัน อย่างต้องร้องว่าว้าว ล่าสุดในวันเกิดของซุงศตาวิน สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา การ์ดได้ทำเซอร์ไพรส์ถือเค้กและมีกล่องใส่เงินให้กับซุง ในกล่องนั้นบรรจุไปด้วยเงินที่ม้วนเอาไว้ในกล่องเป็นจำนวนมากจนหนุ่มซุงดึงออกมากองท่วมตัว และการ์ดได้บอกว่าเงินนี้ให้หมดเลยเป็นของขวัญวันเกิดจำนวนหนึ่งล้านบาททำเอาหนุ่มซุงดีใจกระโดดกอดแฟนสาวที่ยอมเปย์เงินให้เป็นของขวัญวันเกิดในปีนี้ แอดมินขออวยพรให้หนุ่มซุงมีความสุขมากๆ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกินผมไม่
ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดไอ้ซุง Happy birthday ซุงว้าย
กินเหรอ
ซุงไม่ต้องกินของขวัญซุงคืนนี้ครับ
ป๊อปป๊อป มีใบเดียว อุ้ยมึง อุ้ยหนักมากมึง ผมว่าเยอะมาก
มีอีกมีอีก
นี่ก็จะแสนแล้วนะจริงป่ะเนี่ย เฮ้ย
Happy birthday to you
เวอร์เกินผมไม่เคยเห็นใครแบบว่าใส่เยอะขนาดนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อยังไม่หมด ยังไม่หมดอีก อีกอ่ะ เวอร์เกิน
สุขสันต์วันเกิด
น่ารัก น่ารักเกินให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลย
พี่กูรวยแล้วมึง